All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
มาถึงอีกช่วงหนึ่งนะคะที่บอกได้เลยว่าคุณพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ระดับประเทศและก็ให้ความสำคัญไปถึงระดับโลกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาในประเทศไทยจะเป็นไปอย่างไรนะคะ ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านพัชรีอารยกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คงต้องเรียนถามค่ะ สาเหตุสำคัญของการเกิดการค้ามนุษย์ในประเทศไทย เอาแบบคร่าวๆชัดๆเลยเนี่ยคืออะไรคะ
ปัญหาสำคัญที่ทำให้คนตกเป็นเหยื่อของค้ามนุษย์ก็คือเรื่องของด้านเศรษฐกิจเลยค่ะ
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าประเทศกำลังพัฒนาพอเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็มีคนยากจนจำนวนมากเหมือนพอมีคนยากจนจำนวนมากเนี่ยทุกคนก็อยากมีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละด้านเศรษฐกิจทำให้คนเนี่ยอยากไปหางานทำที่มีรายได้สูงๆ
และจากนั้นอยากจะทราบถึงภาพรวมรวมถึงสถานการณ์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยของสามปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
คือสามปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าคดีค้ามนุษย์ของประเทศไทยเนี่ยจากปีหกหนึ่งซึ่งเคยมีถึงสามร้อยสี่คดีนะคะพอปีหกสองเราลดเหลือสองร้อยแปดสิบแปดคดียิ่งมาปีหกสามเนี่ยเราเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าคดีเองนะคะประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องของการค้ามนุษย์รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือประกาศชัดเจนว่าเราจะทำให้คดีค้ามนุษย์ลดลงเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเราร่วมมือกันค่ะ
อืม อืม โอ้ อืม ค่ะ อืม
มันทำให้คดีค้ามนุษย์ลดลงอย่างชัดเจน
ดังนั้นนะคะต้องมาส่วนของทางพม.เองนะคะได้มีมาตรการการดูแลคุ้มครองผู้เสียหายหรือว่าคดีต่างๆอย่างไรบ้างคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราถูกมอบหมายให้ดูแลผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะตั้งแต่เริ่มของการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ย
อืม ค่ะ
จะต้องมีกระทรวงพม.เข้าไปมีส่วนในการคัดแยกด้วยนอกจากจะมีตำรวจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานที่มาร่วมในการคัดแยกผู้เสียหายนะคะ
อืม ค่ะ
พอคัดแยกเสร็จต้องได้รับการคุ้มครองอันนี้พม.ก็เข้าไปเข้าไปดูแลเรามีหน่วยงานรองรับค่ะก็ต้องมาอยู่กับพม.ก่อนนะคะมาอยู่เพื่อให้พม.ได้ดูแลทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพจิตใจนะคะเพื่อให้เขาพร้อมเพราะบางคนครั้งแรกอาจจะไม่กล้าบอกนะคะไม่กล้าบอกว่าเราถูกกระทำอะไรมาบ้างนะถูกล่อลวงยังไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมถึงตกเป็นไปเป็นผู้เสียหายได้อะไรเงี้ยค่ะก็ตรงนี้เราก็ให้การดูแลจนเขาเกิดความไว้วางใจเขากล้าบอกอันนี้เราก็ให้การคุ้มครองตั้งแต่เรื่องของพาไปรักษาพยาบาลดูแลด้านบำบัดด้านจิตใจ
ค่ะ
มีนักจิตวิทยามาพูดคุยนะเพื่อให้เขาเบาใจและมั่นใจพอบอกมาทีนี้เราก็ดูแลเรื่องของการดำเนินคดี
อืม ค่ะ
นะก็ก็จะดูแลการดำเนินคดีตั้งแต่การให้ปากคำก็มีคนพาไป
เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่ต้น ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ จนกระทั่งผู้เสียหายนั้นได้รับการดูแลคุ้มครอง และก็เยียวยาจิตใจ จนกระทั่งสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
ใช่ส่ง ระหว่างที่อยู่กับเรานะคะเราก็มีค่าครองชีพให้
<coughs> ค่ะ อืม
ปีหนึ่งมาอยู่กับเราเนี่ยได้ค่าครองชีพสามครั้งครั้งละ สามพัน บาทจนคุณส่งกลับต้องกลับประเทศ
ค่ะ
เราก็มีค่าใช้จ่ายในการส่งกลับประเทศแล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์เราไปส่งจนถึง
ประตูปากทางสนามบิน
ปากทางระหว่างประเทศเลยค่ะคือแล้วก็มีประเทศปลายทางมารองรับอย่างดีเราประสานกันตลอดเวลานะ
ค่ะ อืม โอ้ดีจังเลยค่ะ ดังนั้นจากวันนี้ไปความท้าทายของ กระทรวง พม.ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างในการที่จะทำให้การค้ามนุษย์ อื้อหือ เป็นที่ยอมรับว่าระบบของเราจัดการได้ดีระดับต้นๆของโลกค่ะ
ตอนนี้คือเราแก้ระบบโดยการหนึ่งเราปรับ เราปรับแบบ แบบของการคัดแยกเหยื่อใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้ชัดเจนแล้วผู้ผู้เสียหายจะได้รับการคุ้มครองมากขึ้น
ค่ะ
สองเราจะให้ผู้หญิงกับเด็กเนี่ยได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษอาจจะมีที่คัดเฉพาะ
อืม
สำหรับผู้หญิงและเด็กซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วมีความต้องการการดูแลทางด้านจิตใจสูงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีที่อีกที่หนึ่งสำหรับการคัดแยกให้เขาได้ได้เกิดความ สบายสบายก่อนไม่ไม่เครียดอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่จะได้รับการคัดแยกแล้วต่อไปเนี่ยเราเราดูไปถึงจนถึงกลุ่มหลากหลายทางเพศค่ะเพราะตอนนี้กลุ่มหลากหลายทางเพศค่อนข้างเยอะเพราะกลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาจะมาอยู่สถานคุ้มครองของเราที่เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้
ค่ะ อืม อ๋อจริง เออ
จะไปอยู่กับผู้ชายก็
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ปลอดภัยอีกไม่รู้ถูกกระทำซ้ำหรือเปล่าเนาะ
เออ นั่นน่ะสิ
หนึ่งเราก็เลยจะมีเรากำลังจะปรับ ให้มีสถานคุ้มครองที่ดูแลกลุ่ม
เพศทางเลือก
เพศทางเลือกอีกหนึ่งที่ค่ะที่เราที่เราวางไว้นะคะ
โอ้สุดยอด อืม
นอกจากเรื่องเรื่องนี้แล้วเนี่ยในกระบวนการของชั้นสอบสวนคดีชั้นอัยการจนชั้นศาลเนี่ยเราให้เวลาไม่เกินหนึ่งปีตอนนี้นะคะศาล
อืม
เขาช่วยเรามากเร่งรัดคดีทุกอย่างแล้วการสอบการสอบปากคำสมัยก่อนต้องต้องมาเจอ
อาๆๆ
เผชิญหน้าใช่ไหมคะตอนนี้สอบปากคำสามารถสอบข้ามประเทศได้
ค่ะ อา
อืมคือคือเปิดเปิดระบบมากขึ้นเพื่อให้ให้สิทธิ์กับผู้เสียหายได้มากที่สุดค่ะให้เขากลับ
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะให้มันทันสมัยมากขึ้นนะคะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สมัยเดิมแล้วนะคะนั้นการดูแลของเราเนี่ยพยายามดูแลทุกกระบวนการทุกขั้นตอน
ค่ะ อาสุดยอด ค่ะ ท้ายสุดนี้ อยากจะให้ท่านปลัดฝากเลยค่ะ ฝากถึงความร่วมมือ ผมเชื่อว่าพม.ทำงานหนักฝ่ายเดียวคงจะทำงานอย่างที่สุดไม่ได้
ค่ะ
อยากจะฝากความร่วมมือให้กับพี่น้องประชาชน คนที่กำลังดูรายการของเราอยู่อย่างไรบ้าง เชิญเลยค่ะ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะว่าเรื่องของการค้ามนุษย์ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันแจ้งเหตุนะคะมาที่สายสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือในแอปพลิเคชัน Protect You นะคะท่านก็สามารถได้เข้ามาช่วยกันในการช่วยเหลือนะคะผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านพัชรีอารยกุลค่ะ ที่วันนี้มาให้ข้อมูลและให้กำลังใจเราเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับกระทรวงเช่นเดียวกันในการทำงานเรื่องของการค้ามนุษย์ เพราะว่านี่คือภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแท้จริงขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของสุดจัดปนัดดาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ก่อนตัดสินใจ ว่าใครดีหรือร้ายไตรตรองใครครวญให้ดีเสียก่อน ว่าที่แท้จริงใจเรามันรุ่มร้อนหรือว่าเป็นเขาคนนั้นไม่ดี เรื่องราวบาง
อมรินทร์ทีวี